ทุกคนมื้อนี้ตุกได้ขนมข้าวโอ๊ตอัดแท่งมา สองรสชาติเป็นรส original แล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิลองกินเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ ตุกเห็นเขากินหลาย เป็นตาแซ่บพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นรส original ตุกซื้อมาในซองราคาห่อละไอเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องคะ นี่ เทให้ดู เอ้า <laughs> ได้เยอะแบบนี้เลยโอ้ รส original พี่น้องนี่ แกะให้ดู อืมนี่พี่น้องคะ อืม แซ่บ อืม อร่อย อันนี้รสช็อกโกแลต อืม original ก็อร่อย อืม นี่ค่ะ รสช็อกโกแลตค่ะพี่น้องคะ แซ่บอ่ะพี่น้องกินเพลินๆเลยอ่ะอืม แช่ตู้เย็นไว้ก็น่าจะอร่อยนะอืม นี่ค่ะ เป็นข้าวโอ๊ตอัดแท่งแบบนี้ แซ่บพี่น้องรสแบบหอม หอมแล้วก็ไม่ไม่หวานมากกลมกล่อมอร่อย อืม แซ่บอ่ะ อืม อืม คือรส ช็อกโกแลตก็อร่อย อันนี้ก็หอม รสช็อกโกแลต อืม น่ากินมาก พี่น้อง แกะแล้วเทใส่ปากเลยค่ะทุกคน <laughs> อืม อืม ตับอ่ะ อืม อืม นี่ทุกคน อืม รสดีกินเพลิน อืม ถ้าอยากกินก็ กดตะกร้าสีเหลืองสั่งได้เลยค่ะ แซ่บ กินเหลนกินเพลิน